สำหรับการแข่งขัน VNL สัปดาห์ที่สองที่บราซิลเนี่ยก็ในสภาพทั่วไปของทีมนะครับจากการที่ได้คุยกับโค้ชด่วนเนี่ยก็ทราบว่านักกีฬาของเราก็มีความพร้อมนะครับไม่มีใคร มี ความ เจ็บป่วยหรือว่าอาการที่ รุนแรงมากนักนะครับก็เป็นอาการทั่วๆไปนะครับแต่สิ่งที่เรากังวลก็คือเรื่องของการเดินทางกับเรื่องของการทำปรับตัวเข้ากับเวลาที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเยอะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทางทีมก็มีความกังวลแต่เราก็มีเวลาอยู่นานพอสมควรนะครับก็คิดว่าน่าที่จะ สามารถปรับตัวได้ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็ทีมที่ร่วมการแข่งขันก็ค่อนข้างจะหนัก ถ้าพูดเทียบกับสัปดาห์แรกนะครับแต่ก็อย่างที่เรียนไปว่าทางทีมของเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่กันให้ดีที่สุดนะครับเราไปเราก็จะทำหน้าที่ในทุกมิติทั้งในส่วนของความเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลในส่วนของความเป็นคนไทยที่จะได้ นำเอาวัฒนธรรมที่ดีๆงามๆของเราไปแล้วก็เพื่อจะได้ ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของทีมไม่ว่าจะการเล่นอย่างสนุกสนานการเล่นอย่างมีเป็นธรรมชาติการมีที่จิตใจสู้นะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ดำรงสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้นะครับเพราะถือว่านี่คือเป็นจุดเด่นของเราแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับเฉพาะทีมของเราอันนี้เราจะดำรงไว้นะครับซึ่งทุกคนก็เข้าใจดีนะครับว่า เราไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะวอลเลย์บอลแต่เราทำหน้าที่แทนคนไทยในทุกมิติด้วยครับ
พูดถึงจากผลงานในสนามแรกหนะครับเจ็ดแต้มถือว่าเกินความคาดหวังเอาไว้ไหมเพราะอาจสองชนะสองนัดก็วางกันที่หกแต้มแต่ว่าเราได้แต้มหนึ่งจากอิตาลีมาด้วยครับ
ก็ก็ถือว่าถ้าพูดกันจริงๆก็คือเราก็เกินความมุ่งหวังที่คาดไว้นะครับเราแต่ในขณะเดียวกันเราก็เสียดายเหมือนกันวันที่เจออิตาลีนะครับถ้าเรา จังหวะช่วงของการที่นักกีฬาเราเจ็บตรงนั้นนะครับถ้านักกีฬาเราไม่เจ็บเราอาจจะได้ มากกว่าเจ็ดแต้มก็ได้นะครับ <laughs> เราก็เสียดายแต่ไม่ได้เสียใจนะครับเพราะว่าทุกคนทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วในสนามแรกนะฮะอันนี้ก็ไม่ไม่ได้เสียดายอะไรแล้วก็ ต้องขอบคุณนะครับนักกีฬาผู้สอนสตาฟทีมทำงานทุกคนครับที่ได้ทุ่มเทสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์แรกแล้วก็ขอบคุณพี่น้องแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่านเลยนะครับที่ได้กรุณาติดตามให้กำลังใจให้คำแนะนำนะครับเชียร์กันให้กำลังใจกันนะครับและรวมทั้งให้คำแนะนำต่างๆด้วย ทำให้พวกเราครับมีกำลังใจนะครับที่จะทำหน้าที่นะครับให้ดีที่สุดต่อไปครับ
พูดถึงการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพสนามที่สามหน่อยครับปีนี้มีข้อจำกัดมาค่อนข้างเยอะเรื่องของระบบการตัดสินอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปด้วยความพร้อมมีมากแค่ไหนครับตอนนี้
ก็ถ้าพูดถึงความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพ ปีนี้ในสนามที่สามเนี่ยแต่ในส่วนของสมาคมเองสมาคมก็ต้อง บอกตรงๆว่าสมาคมไม่ไม่ทราบเลยนะครับเพราะสมาคมไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพทางสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกโดย วอลเลย์บอลเวิลด์นะครับเขามาทำกับภาคเอกชนในใน ในประเทศไทยเรา และก็ดำเนินการทั้งหมดเลยทั้งระบบเลยนะครับสมาคมเองไม่ได้ไปยุ่งยกเว้นการสนับสนุนในบางเรื่องที่เขาร้องขอมาเท่านั้นเองเรื่องทางเทคนิคเรื่องของสนามเรื่องของเจ้าหน้าที่เรื่องของการอำนวยความสะดวกบางเรื่องบางราวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการเตรียมความพร้อมตรงนี้ เราเราเองเราเราเองเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาเตรียมกันไปถึงไหนอะไรนะครับเราเราเราเองเพียงแต่ผู้สนับสนุนเท่านั้นนะครับ